ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้พี่NamDaengด้วยนะครับ กดปุ่มสีแดงๆจิ้มเข้าไปเลย แล้วก็กดกระดิ่งพี่ stream ไม่พลาด stream พี่นะครับ เวลาแจกของเองจะได้มาทันเดอร์ ไปดูคลิปกัน ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม Roblox พี่NamDaengขอแนะนำร้านชานมหวานเย็นเย็นเย็นมีทั้งบริการกด game pass map อื่นๆ อีกมากมาย เช่น Blox Fruits Fighter Warrior และอื่นๆ อีกมากมาย และยังรับเติม Robux ID Pass แท้ ราคาโคตรประหยัดก็ก่อนเติมทำเมลแดงก่อนนะครับ เพื่อความรวดเร็วของท่านนั่นเอง ก็ลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับ ไปจัดกันเลย Let's go โอเคครับผมก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่องNamDaengอีกเช่นเคยนะคะตอนนี้พี่เป็นโจรสมัครเล่นนะครับ ใน map มีชื่อว่า Thief Simulator นะครับ หรือโจรจำลองนั่นเองนะทุกคน พี่จะมาเป็นแบบเป็นโจรโนหนึ่งรับบทเป็นโจรนะทุกคน คือเราต้องไปปล้น NPC มั้งทุกคน อันนี้คือพี่เข้ามานะเข้ามาครั้งแรกเลยก็เวล2นะ ก็เหมือนแบบให้รับ quest เฉยๆนะพี่เลเวล2นะทุกคน วันนี้เราก็จะมาเป็นบทบาทโจรนะครับว่าเล่นแบบนี้เป็นยังไงนั่นเองครับทุกคนก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับถ้าแบบนี้สนุกก็กดไลค์กันเยอะๆนะครับจะได้มาทำคลิปแบบอื่นๆต่อนะครับช่วงนี้พี่เดินสายแบบเก่าๆนะครับตอนนี้แบบใหม่ไม่ค่อยมีนะครับทุกคนก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะกันทุกคนไปดูกันดีกว่า Let's go ก็อย่างแรกครับทุกคนเราก็ต้อง มาทำ quest นะครับทำ quest จะได้มีเงินเยอะๆนะครับ ซื้อชะแลงนะครับ ซื้อชะแลงแล้วก็ซื้อกระเป๋าธรรมดานะครับทุกคนเราก็ต้องหาร้านซื้อชะแลงนะครับ อันนี้ ซ่อนบ้านของผู้เล่นไม่ใช่ skin เหรออ๋ออันนี้คือ skin ของตัวนะครับ ตัวละครนะ อันนี้คือ quest เหรอไม่น่าใช่ อันนี้คือ quest อ๋ออันนี้คือ quest เวล1หรือเปล่า คือ quest เวล1เวล2เวล3เวล4ไปเรื่อยๆหรือเปล่าแต่ระดับเรื่อยๆแต่ร้านค้านี่หรือเปล่านี่ร้านค้าเจอทุกคนร้านค้านะครับตรงนี้นะ ร้านค้าแล้วเราก็ซื้ออุปกรณ์ ซื้อชะแลงนะที่เขาบอกนะ ซื้อชะแลงไป1อัน แล้วก็ซื้อกระเป๋านะครับเดี๋ยวพี่ออกเอาใหม่ปุ๊บโอเค ซื้อกระเป๋าไปสัก R800 นะครับความจุอยู่ที่15นะครับทุกคนกระเป๋าเดิมของเราอยู่ที่ R5 นะ5หน่วยนะทุกคนเราก็ซื้อไปซะ ตอนนี้เราก็ทำภารกิจเสร็จแล้วแหละ ซื้อกระเป๋าซื้ออะไรครบหมดแล้วสำเร็จมันก็อยู่ข้างๆขวามือของเรานะนั่นเองนะทุกคนเห็นไหมรับภารกิจต่อครับ ภารกิจต่อไปครับทุกคนคือปล้น NPC 15 ตัวแล้วก็ปล้นบ้าน 3 หลัง แล้วก็ขโมย item ทั่วไป 15 ชิ้นNPC ทั่วไป นี่ NPC โดน วอตเหรอ นี่อะปล้นเลย ตอนนี้เราสำเร็จ1อันแล้วเห็นไหมมันน่าจะมีแบบบทบาทเป็นตำรวจนะทุกคน บทบาทเป็นตำรวจนี่คือแบบน่าจะ สนุกเลยแหละ <laughs> หนีตำรวจนะครับทุกคน แล้วก็ปล้นกันนะ แล้วก็อ๋อ item คือในบ้านนะทุกคน item คือในบ้านนะ item ในบ้านนะที่พี่ปล้นไปนะครับ ภารกิจนี้พี่อ๋อพอรู้แล้วพอได้แล้ว เดี๋ยวปล้นต่อปล้นต่อ เราต้องรีบออกด้วยเหรอใช่ปะน่าจะรีบออกด้วยแหละรีบออกบ้าน เข้าใหม่เข้าใหม่ทุกคนเข้าใหม่ เราต้องกดคลิกตรงสีเขียวนะทุกคนเวลาเข้า เห็นปะเรารอปิ้งโอเค โห แว่นตามันโคตรนานเลยว่ะทุกคน โอเค พี่ออกบ้านทันเห็นไหมทุกคนพี่ได้แค่อันเดียวเองเหรอแว่นตาเดี๋ยวรออันนี้คือพี่ปล้นบ้านทั้งหมด3หลังแล้วเหลือขโมยของในบ้านนั่นเองนะเดี๋ยวพี่ต้องขโมยอีกประมาณ11ชิ้นเหลืออีก11ชิ้นนะครับเดี๋ยวพี่ต้องไปขโมยเดี๋ยวพี่ต้องไปขายก่อนโอเคภารกิจเสร็จ2ชิ้นแล้วนะครับ2อย่างแล้ว เดี๋ยวพี่ต้องเอาไปขายของนี่ครับจุดขายนะทุกคนที่เราไปปล้นเสร็จนะโหได้มา 2,500 ทุกคน โอเคเมื่อกี้มันเหมือนมีร้านอะไรวะนึงอันนี้เหรอร้านค้าอัปเกรดนะครับอ๋อนี่ไงระยะเวลาที่เราอยู่ในบ้านนะครับทุกคนเราอัพเลยสูงสุดไปเลย18แล้ว โอเค โอเค โอ้19 วิทุกคนสบายทุกคนสบายแล้วสบายแล้ว12แล้ว12แล้ว12แล้ว เราต้องออกพี่เราทุกคนเราต้องออกเราต้องออกโอเค ดีนะเราออกทันทุกคน โอเคตอนนี้เห็นป่ะ7แล้วอ่ะทุกคนไปกินเนี่ยเท่าไหร่นะเหลืออีก11ชิ้นตอนนี้เหลือประมาณนิดเดียวเองแล้วภารกิจเกือบผ่านแล้วทุกคนภารกิจนี้ แค่เราอัพไอเวลาไปอ่ะมันก็ช่วยได้เยอะมากเลยนะทุกคนแหมพื้นที่ในกระเป๋าไม่พอไม่งั้นเอายกบ้านเลยนะหน้าเมื่อกี้เนี้ยทุกคนปะโถ โอเค ตอนนี้พี่อุ้ย พี่เหยียบไอ้นี่ไปว่ะ มันเลยช้าว่ะ เมื่อกี้นะพี่เหยียบกาวเหมือนกาวหลักดักหนูอ่ะ เฮ้ยอุ้ย พี่เหยียบโอ้โหเผลอเหยียบไปทุกคนเกือบไม่รอดนะครับเมื่อกี้เนี่ยเหมือนโดนกับดักนะทุกคน โอ้ได้มา 6,200 มาก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับทุกคนภารกิจผ่านแล้วครับเมื่อกี้เหมือนมีให้สุ่มของปะ ตรงนี้คือสุ่มอะไรอะอยากรู้อะ อ๋อเป็นพันเพชรเหรอ เดี๋ยวพี่ขอลองสุ่มดีกว่าทุกคนเผื่อแบบได้ของดีๆนะครับ มันอาจจะช่วยได้ดีนะ อุ้ยได้สีเขียวมาว่ะคืออะไรมันดีปะ สีเขียวระดับไหนอะสีเขียว คงไม่ใช่ระดับ โหดๆของมั้งเนี่ย นี่เหรอ 5% โอ้โห 5% นี่คือออกมันออกง่ายดีวะเนี่ยพี่ได้กากมาวะทุกคนเพิ่มความเร็วการหยิบทุกคนก็ถือแล้วกันไม่เป็นไรหรอกแล้วก็เหมือนเห็น skin นะเดี๋ยวขอใส่ skin ดิทุกคน skin ซื้อไปเย้เป็นโจรแล้วว่ะทุกคนตอนนี้พี่เป็นโจร โจรฝึกหัดว่ะตอนนี้ไม่ใช่โจรโจรกากๆนะครับตอนนี้ขึ้นมาเป็นโจรฝึกหัดแล้วนะก็ถือว่าโหดระดับหนึ่งแล้วกันคร่าวๆมีคลิปประมาณนี้แล้วกันคือเกมจำลองโจรนะครับทุกคน <laughs> เกมจำลองโจรก็เป็นอะไรที่คลายเครียดเนี่ยผ่อนคลายนะครับแบบนี้ทุกคนหลักๆเลยพี่เห็นที่สังเกตนะคือพี่ไปแบบ simulator เยอะมากนะครับในช่องพี่ simulator ตลอดเลยพี่เป็นแบบเกี่ยวกับ simulator หรือเปล่าวะ แบบจำลองนะครับทุกคนก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์เยอะๆนะครับก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะครับหรือว่าพาเพื่อนมากดติดตามพี่เยอะๆด้วยนะทุกคนก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับอยากให้ทำอีกก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับผมแล้วก็อยากให้ทำแบบไหนคอมเมนต์อีกนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ see you ครับ
เรื่องความรักก็ไม่เคยสมหวังไม่ต่างอะไรจากโรมิโอ ที่คิดไว้ก็นึกว่ามันจะดีสุดท้ายมันก็พังเหมือนโดมิโน แค่อยากให้เธอพูดความจริงไม่อยากให้จมูกยาวเหมือนพินอคคิโอ ทุกวันนี้ก็ยังลืมเธอไม่ได้ต่อให้smoke weed จนครบกิโลอ้าวใจมันยังร้องตะโกนในตอนที่เธอได้หนีไป ตอนนั้นเราทั้งคู่ต่างไม่ยอมใจมันยังคงรักสัก